สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ซึ่งในตอนนี้ทิพย์ก็กำลังสิข้ามไปฝั่งไทยเนาะพี่น้องก็คือข้ามไปด่วนเนาะ ซึ่งไปในครั้งนี้ก็คือพาแม่ทิพย์ไปโรงพยาบาล แต่ก่อนนี้เคยแต่พาแบบผู้นั้นผู้นี้ไปโรงพยาบาล เทื่อนี้พาแม่ไปเนาะเพราะว่าแม่ทิพย์บ่ค่อยสบายแล้วก็ตอนนี้แบบเพิ่นจ่อยลงหลายพี่น้องเพราะว่าแม่บ่สบายหลายเทื่อมีแต่เมื่อยแล้วก็สูดผอมลงหลายเนาะก็เลยแบบว่าจะพาเพิ่นไปกวดเบิ่งอยู่ฝั่งนั้นกว่าแม่สิยอมไปนี่ก็โอ๊ย <laughs> ลมกันมาหลายเทื่อคือกันพี่น้องแม่นเพิ่นแบบว่าเจ็บๆอ่อนๆแอดๆแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็มักเป็นโรคผิวหนังอยู่แข้งแต่บ่เซาจักเทื่อแล้วเคยชวนเพิ่นไปกวดอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ไปเนาะแล้วก็มาในเดือนนี้แม่ก็เจ็บท้องกลางคืนน่ะนะพี่น้องเจ็บคือเป็นกระเพาะอะประมาณสามถึงสี่เทื่อเนาะในในเดือนนี้แล้วก็มีแต่ไปนำหมอมาซักยาแล้วก็ระงับนอนก็เจ็บอีกเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้เพิ่นก็เมื่อยแรงแล้วเพิ่นก็ไปแตดเบิ่งไปกวดอยู่คลินิกอยู่แถวบ้านแหละว่าเบาหวานเพิ่นขึ้นเนาะสอง สองร้อยปลายว่าเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะซึ่งคือแม่ที่ว่าเป็นโรคประจำตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นโรคเบาหวานเบาหวานอิหยังก็บ่รู้เบาหวานเบาหวานเบาหวานแห้งบ่เดะจักเบาหวานหยังบ่แน่ใจเนาะพี่น้องทิพย์ก็เลยแบบว่าอยากไปกวดเบิ่งให้ให้แน่ใจว่าเพิ่นมีโรคประจำตัวอิหยังแหน่นะแบบว่าเพิ่นเดี๋ยวก็เป็นหั้นเดี๋ยวก็เป็นนี่นะก็เลยแบบว่าพาเพิ่นไปเนาะตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วแล้วเนาะแม่น้องนิวก็หากะแจ้งที่หว่างหว่างใดหว่างหนึ่งนี่เนาะหลังจากที่แบบมาแต่แต่แล้วแล้วก็ตอนนี้แม่ก็ปิดร้านมาแล้วอันนี้ก็คือกระเป๋าตัวเก่าของเรานั่นเองพี่น้อง <laughs> เดินทางดุได้กระเป๋าหน่วยนี้ตอนนี้ก็เพิ่มพร้อมเดินทางพี่น้องมีคุณแม่มีนิชาแล้วก็มีบุญมาเนาะสี่คนเดี๋ยวไปหน่อยแม่สิเหงา <laughs> เพิ่นแฮ่งบ่อยากไปนอนต่างถิ่นเนาะ
แต่ก็ให้แต่งหน้าก่อน <laughs> พวกกาเขากล่องด้วยเหรอ
ตอนนี้ก็มาฮอดฝั่งไทยเลยพี่น้อง <laughs> วนฮอดฝั่งไทยเลยเนาะพอดีมันยังๆเลยก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อนะพี่น้องตอนนี้หลังจากเช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อยแล้วก็พาแม่มาเลาะกินข้าวหม้องเก่า <laughs> ตลาดที่เดิมหม้องเก่าเนาะแต่ว่าแม่ที่บ่เคยมาอยากกินอาหารแบบใดแม่แบบบ้านเราเลยครั้งนี้ฮอดตอนนี้เกือบสองทุ่มแล้วพี่น้องยังเหลืออีกจักสิบห้านาทีก็ฮอดสองทุ่มแล้ว นิซ่า <laughs> นิซ่ารู้สึกว่าสิตื่นเต้นเป็นพิเศษได้แม่มาสตอแม่ โอ้มีอึ่งเซยเนาะอยู่พี่ก็ได้ ตอนนี้พาแม่มากินข้าวพี่น้อง กินโจ๊กเนาะแม่กินโจ๊กทิพย์กับบุญมานิซ่ากิน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ก๋วยเตี๋ยว
กินอาหารเส้น
กินอาหารเส้น <laughs> ตอนนี้กินข้าวแล้วพี่น้องนิซ่าอยากเข้าเซเว่น เบิ่งดูสิเป็นจะได้นิซ่าเข้าเซเว่น ไปเขา
หากระตากระตาอยู่ใส่
ห้ากระตา คือหูซ่า
เอาไลฟ์วันนั้นบ่
จ้า น่าจะหูว่าเขาเซเว่นแล้วต้องมีกระตาว่าจ้า
ไหน
พูนอยู่นอกพูน ป้า มามาเด้อ อืม
สิเอาอีหยังแหน่
เยลลี่
เอาไปเออมา
อืม อย่าบอกไว้ไว้เพิ่นสิมา สิซื้อไปให้ไผแหน่กว่าซะ
ป๊อกอันนี้ป่ะ
อยากได้อยู่แต่ยังลังเลว่าป้าสิจ่ายให้บ่
เออผู้ได้เก็บกับผู้นั้นจ่าย โอ้ยเอาไปเฮ็ดช่างมันใส่บัดนี้แหละ
เอาเนี่ยเป็นกินนี่ล่ะเอาเนี่ยเป็นกินบ่เอาของเล่น
อันนี้ อันนี้มันเป็นของหลินบ่
เอาของกิน
สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปโรงพยาบาลเนาะ เลย ยังบ่เสกเอาแล้วพ่อ เพื่อต้องการใส่เด้อ เอาเอาลงมาไว้รถ คันคันกลับมาบ่ทันก่อนเที่ยงก็คือว่าเสกเอา เลย ตอนนี้เราก็มาหอนในโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง ซึ่ง ย่างมาเนาะเพราะว่าย่างมาทางลัดนี่ ตอนนี้หานทางล่างเพิ่นบ่ได้เปิดปกติแถวนี้ก็ จะหานขายเครื่องเต็มนี่เนาะ นี่ยังเช้าอยู่เป็นเวลาหกโมง หกโมงปลายหน่อยนึง ตอนนี้ก็ออกมาจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ออกมาตั้งแต่ตอนบ่ายพู้นแหล้วเนาะ ตอนนี้ก็ สี่โมงปลายห้าโมงหยังแล้วพี่น้องกำลังสิพาแม่ออกไปข้างนอกเนาะ มื้อเช้านี้ที่ว่าได้ไปหาหมอก็คือแบบว่าได้ไปกวดเบาหวานเบาหวานขึ้นหลายแหละ เพิ่นว่าอยู่ในขั้นแบบว่า มันหลายแรงอะนะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็เลยนัดกวดตาอีก แล้วเพิ่นว่าสามารถมากวดตาได้มื้อใดเนาะ ทิพย์ก็เลยว่ากระเทินแบบได้มาอยู่แล้วเนาะ ก็เลยแบบกวดมื้ออื่นเลย เราก็เลยสิยังได้อยู่มุกดาหารอีก มื้ออื่นพาแม่ไปกวดตาอีก แล้วจึงสิได้เดินทางกลับบ้านเนาะ แล้วก็เพิ่นมีนัดอีกเทื่อหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดให้มาอีก มา มาเฮ็ดอิหยัง มาแบบเจาะ เจาะนิ้วมืออิหยังประมาณนี้แหละเนาะ ยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดพี่น้อง ผัดพอดีวันที่สิบ วันที่สิบแปดผัดต้องไปส่งมิกกี้อยู่พู้นขอนแก่นพู้นพี่น้อง เบิ่งว่าสิ <laughs> จัดการกับเวลาจั่งใดเนาะ แล้วก็มีนัดทำบุญอยู่ที่กรุงเทพเนาะ ก็คือถวายเทียนเก้าวัดอยู่ที่ปทุมธานีนั่นเองพี่น้อง <laughs> เวลาก็ไปเจาะๆใส่กันหม้องเดียวเบิดเลย <laughs> เบิ่งเนาะว่าตอนนั้นสิแก้ไขจั่งใด คือสำหรับแม่ก็คือหมอให้ยามากินเนาะ กินแล้วก็จึงยี่สิบเจ็ดมาอีกหั้นแหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละเนาะ ที่ว่าพามาเพิ่นเป็นโรคเบาหวานพี่น้อง มาก็พอดีเจอกับคนลาวคือกันมื้อเช้านี้เพิ่นก็มาตั้งแต่ปากคอน ปากซอง สองคอนพู้นเนาะ ปากซองละหาน้ำพู้นน่ะพี่น้อง มา <laughs> กวดเบาหวานคือกัน เจอกันมื้อเช้านี้ แต่ว่าเพิ่นเดินทางกลับแล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กวดตาเนาะ ส่วนแม่ที่เพิ่นหมอนัดให้กวดตา ก็เลยว่ายังได้อยู่ต่อ อ่ะ ตอนนี้ก็พาเพิ่นออกไปเลาะ เพราะว่ามามุกดาหารก็บ่ทันได้พาเพิ่นไปเลาะไสเนาะ ซึ่งจะพาแม่กับนิสาไปเลาะแมคโคร คือไปแมคโครนี่จะไปเอาบัตร เพราะว่าตอนนั้นที่เคยไปแมคโครและสมัครสมาชิกไว้หั้นนะ เพิ่นว่าถ้ามามุกดาหารเทื่อหน้าแล้วก็จึงมาเอาบัตรได้ บัตรออกนำหลังหั้นนะพี่น้อง ไป ตอนนี้ก็พร้อมเดินทางน้องปอนเขานอน ขึ้นรถแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่แมคโครเนาะ พานิสาเลาะเมืองมุกดาหารเนาะซะ
ตัวจักเด้อ
ไปนั่งแคมป์คลองบ่พุ่นเนาะกำลังเตรียมเปิดตลาดเลย แม่ยาย แม่ยายสั่งร้านว่าอย่าเอาหลอกไปละเก็บเอาเก็บเอาเด้อ
โอ้ย
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เอื่อยใช่ซะ
ตามแจ่ม
ตอนนี้ทิพย์ก็ไปเอาบัตรของทิพย์มาได้แล้วพี่น้อง มีแต่เราได้บัตรมาแล้วถ้าเราซื้อเครื่องนะมันก็จะได้ส่วนลดเนาะเฮ็ดไว้ <laughs> เพิ่นว่าตอนนั้นที่มาซื้อเครื่องเพิ่นว่าคือบ่เฮ็ดบัตรสมาชิกไว้ก็เลยว่าเฮ็ดไว้ มันกว้างใหญ่แรงเนาะ
ซื้อเครื่องเข้าโรงแรมนะ
ฮะ ซื้อเครื่องเข้าโรงแรม
ตอนนี้เราก็เลาะชมแมคโครแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็ได้ซื้อของเนาะ ซึ่งมื้อนี้ได้ซื้อข้าวกล่องมาให้แม่ แล้วก็ตอนนี้พานิสามาซื้อขนม
ตอนนี้เราก็ออกมาจากแมคโครแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้ เอฟ ซี มุกดาหารเนาะก็คือคุณลุงคุณลุงเนียนเนาะที่ว่ามาเจอกันอยู่ในห้างที่ที่ไปซื้ออุปกรณ์ให้น้องชายได้เถื่อก่อนได้พี่น้องเพิ่นสิพาไปกินข้าวเนาะ ตอนนี้เราสิไป แคมป์ตลาดแคมป์คลอง ตลาดสะพานเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าตลาดอิหยังวะ
ตลาดริมโขง
ตลาดริมโค้งเนาะตลาดไต่สะพานนะพี่น้องแคมป์คลองได้นี่แม่ สวรรณเขตมองได้หันมุนมา
อยู่ใช่เนี่ย อ้าวกูก็กำลังออกมาเดี๋ยวนี้
เออ
จักละ กูกำลังออกมาเดี๋ยวนี้แล้วก็มากินข้าวอยู่แคมคลอง
ไปเด้อแคมป์คลองเด้อ
เอ้ย
กินข้าวแคมคลองเด้อ
ดีดี
บอลสะพานนี่ บอลขั้วนี่
ว่าทางเมื่อบ้านเฮานี่แหละ
เอ้ย ยายมิน
บอลสะพานนี่ดิ
มาชุกเอ้ยมินได้สะ เอ้ยมิน
สบายดี
ได้ได้บ่เป็นหยัง
<laughs> เลย คุณลุงเนียนเนาะ อยู่มุกดาหารเจอกันตอนอยู่หัน
สบายดี
อยู่หานเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ โดยถ้าก็เคยเจอกันครั้งที่สองตอนนี้
อ่า มื้อนี้สาวทิพย์พามาเลี้ยง
วันนี้เราที่มา <laughs> เลี้ยงได้แต่ว่าตอนจ่ายตังค์ <laughs> เอาเว้าเล่นเนาะค่ะ
ครับ นี่ก็ เป็น หม้องถือว่าหม้องชมวิวยามมื้อแลง
โดยปกติ ถ้าแม่นข้ามมาฝั่งนี้ส่วนหลายจะมาตอนตอนเย็นตอนกลางคืนแล้วก็จะแนมเห็นตลาดบ่อนนี้
ตอนแม่นแม่น อืม
มื้อนี้ได้มาเป็นครั้งที่สอง
อ้าวเทื่อแรกบ่ครั้งที่สอง
โดยแต่ว่าบุญมากับแม่กับนิสาเราก็เคยมาครั้งแรก
อ๋อ
ตอนนั้นที่มากับน้องแดน เคยมาบ่นี้
เอาทิปมาเลี้ยงมื้อนี้ดีใจ
<laughs> กินเต็มที่เลย <laughs>
เสียดายเนาะลืมชวนพ่อใหญ่สุพัฒน์เนาะ
โอ้เนาะ
อยู่
คุณคุณลุงมีเบอร์ติดต่อเพิ่นบ่
บ่อยู่อยู่หัวหัวบ้านท้ายบ้าน
โอ้
สิไปแวะ สิไปแวะมื้อมาเที่ยวก่อนน่ะมั้งแม่นบ่ แม่นบ่
ทิพย์ยังบ่เคยไปเด้
บ่เราเราเราไปเราไปแวะพู้นแล้ว
แม่นแม่นแม่น แม่น แปลว่า
แล้วก็ทิพย์ก็มาที่มื้อที่มื้อเจอ
โอ้เพิ่นผู้ไปถ่ายคลิป
แม่น
กันอยู่
มื้อนะฮะ
เอ่อที่ร้าน
แม่นอยู่ในตลาดนั่นเด้เพิ่นอยู่อยู่บ้านเดียวกับลุงเนียนนี่
ใช่ <coughs> บ้านเดียวกัน
แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ติว่าทิพย์มาพี่
บ่น่าสิรู้นะ
เพิ่นอำเภอดอนตาลแม่นบ่ลุงเนี่ย
ดอนตาลก็ไปหั้นอีกหน่อยหนึ่งก็คือหมายถึงว่ามันระหว่างรอยต่อมัน
อ๋อพอดีบ่อนจุดเลย
อ่า รอยต่อมันสิต่อกันระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอดอนตาล
อ๋อ
ก็คือเราเนี่ยไปขึ้นอยู่ดอนตาลแต่ว่าที่จริงมันก็ไกลบ่ก็บ่ไกลประมาณ
โดย
อ่าประมาณยี่สิบ
บ่ได้ไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะ
กิโล
<laughs>
คิดอยู่ว่าสิไปชวนบ่ว่าคิดอยู่
อ๋อเพิ่นก็ไปลาวดู๋อยู่เดะเพิ่นว่า
บ่
โดยเพิ่นว่าไป
อืม
ไปเกือบซุเดือนนี่แหละ
อ๋อบ่รู้บ่บ่ค่อยอันนั้นเลาเท่าใด
อ๋อ
นั่งก่อนได้นะ
อ๋อเบิ่งบรรยากาศเพิ่นมา
มื้อนี้อ่าเป็นไกด์พาสาวทิพย์เที่ยว
มื้อนี้
โดยการสาวทิพย์เลี้ยงข้าวเป็นค่าเป็นเป็นค่าแรง
<laughs> มื้อนี้เพิ่นว่า <laughs> ได้เลยอยากกินหยัง <laughs>
เป็นค่าแรงเนาะเป็นค่าแรง เป็นค่าแรง
มาคุณลุงมาดูอยู่บ่
บ่ค่อยจะมาเท่าใด
อ๋อ
ก็มันขี้คร้านมันไกล
ไกลอยู่บ่
คร้านขับรถมา
โอ้จักกิโลเมตรแต่พู้นมาพี่
ก็ประมาณยี่สิบกว่า
โอ
ประมาณซาวกว่า
้ ก็ไกลเติบอยู่เนาะ
ไปกลับก็สี่สิบแล้วขี้คร้านจ้ะอ๋อได้ๆได้
บ่อนนี้มันมีเสียงเพลงพี่น้อง ทิพย์ย้านมันติดลิขสิทธิ์ก็เลยไปหาร้านที่แบบมันไกลจากเสียงเพลงหน่อยหนึ่ง
หลายเมนูค่ะ
หรือไปเอา ที่นั่งแบบบ่ต้องเป็นโต๊ะก็ได้เป็นเป็นที่นั่งแบบเป็น
แม่นเป็นมอนอะเนาะ
อ่าเป็นหมอนน่ะว่าหยังแหน่ไม่มาก
อ๋อเนี่ยอยู่นี่นะ
บ่มีเอาบ่
เอา
ตอนนี้เราก็หาเลาะร้านได้แล้วพี่น้อง
จักอัน
ซึ่งมื้อนี้ก็คือจะกินเป็นจุ่มเนาะ ซึ่งมีจุ่มปลาแล้วก็มีจุ่มเนื้อเนาะ เพราะว่าแม่ที่มันทิพย์บ่อยากให้กินซี้นเนาะ อยากให้กินเป็นเนื้อปลาแทน
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เอาตังค์ไหมครับ เอาไหมครับตังค์ดิครับ
กินปลาจุ่มแคมคอง
ขายหนูขาย
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยเอาเห็นว่ามากิน
โอ้ <laughs> ขอบคุณหลายๆผลไม้กรอบอันนี้คุณลุงมากินสดบ่
อะไรจะใส่ก็ได้ไม่เป็นไรเอาใส่ก็ได้ใส่เลย
ใส่บ่ จังว่าบ่เคยกินอันเคยกินแต่เขาเฮ็ดยำนะสดนะ
อ๋อ
ลองใส่บ่
ใส่เลยก็ได้เออใส่ได้
บุญมาเด้ขายเนาะ
ขายหยัง
น้ำกระท่อมเนาะขายได้บ่ผิดกฎหมายบ่
สามขวดร้อย
เอ้าอยู่ลาวผิดเด้
อยู่ลาวผิดกฎหมาย
ตัวนี้ก็คือจะแก้ได้คือกันเบาหวานความดัน
น้ำกระท่อมสามสิบห้าสามขวดหนึ่งร้อย
ตอนนี้เราก็มาฮอดห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คือหนึ่งวันในมุกดาหารเนาะ ขอบคุณคุณลุงเนียนหลายๆเนาะสิพาไปกินข้าวอยู่ที่แคมป์คลองเนาะซึ่งสามารถแนมเห็นฝั่งลาว <laughs> เป็นครั้งที่สองที่ทิพย์ได้ไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือหนึ่งวันในมุกดาหารนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็สิลงไปซื้อนมให้นิสาแล้วก็สิกลับขึ้นมาแล้วก็พักผ่อนพี่น้อง มื้อเช้าก็ต้องตื่นแล้วก็พาแม่ไปโรงพยาบาลแต่เช้าเนาะสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย